สวัสดีค่ะ จากร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่เนาะค่ะ จำนวน 3 คันนะคะ เป็นของค่ายคูโบต้าทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ มากันที่คันแรกนะคะ เป็น LC 708 ตัว DT นะคะ ตัวนี้เนาะค่ะ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยพร้อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาดูรอบรถนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ รถคันนี้นะคะ จะเป็นดันหน้าผานพรวนนะคะ ลูกค้า ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตรงนี้เป็นห้องผู้โดยสารนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ 1,786 ชั่วโมงนะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาท อาจจะให้ช่างเงินนะคะ สตาร์ทรถให้เบิ่งนะคะ ฟังเสียงนะคะเนาะ มาเบิ่งกันที่ปั่นทอร์ปิโดเนาะค่ะ โอเคค่ะ ไปเบิ่งหม้อน้ำเนาะค่ะ แล้วก็เบิ่งเครื่อง หม้อน้ำปกติดีนะคะ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีควันขาวนะคะ บ่มีควันขาว บ่ไอนะคะเนาะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ มากันที่คันต่อมานะคะ คันต่อมานะคะ จะเป็น L4018 นะคะ L4018 นะคะ ตัว DT นะคะ L4018 ตัว DT ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 395,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบรถนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีดันหน้าผานพรวนเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่ 90% นะคะ ลูกค้านะ มีเล่มพร้อมชุดโอนคือกันเนาะค่ะเนาะ มาดูชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ 977 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวสิให้ช่างเงินสตาร์ทฟังเสียงนะคะ เดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งการปั่นเพลา PTO เนาะค่ะเนาะ ของคันนี้เนาะค่ะ L40 นะคะ L40 18 ตัว DT นะคะ โอเคค่ะ L4018 ตัว DT ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวไปดูหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ดูเครื่องนะคะ เครื่องข้างในยังเดิมๆ ทุกอย่างค่ะลูกค้า มาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีควันขาวควันบ่ไหลบ่ไอเนาะค่ะลูกค้าเนาะ ถือว่าสภาพตัวเครื่องโอเคเลยค่ะ เครื่องฟิตนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กะสิรีวิวรุ่นต่อไปเนาะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น L3608 ตัว SP นะคะ ราคาตาม